สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ มาค่ะ FC
เอากินไม่เหมือนชาวบ้าน
มากินข้าวด้วยกันเด้อวันนี้นะคะ จ้า ก็เราอยู่กับคลิป
ได้เลย
ได้เลยได้เลยมา
เอาเนี่ยไปริมดีกว่าพี่
ขออนุญาตเด้อ ถ่ายแล้วเด้อ
ถ่ายเลย เราเป็นยูทูบเบอร์
เอาไปให้ละ
โอ้ยมันบังเนาะมันบังตรงนั้นเอาไว้ตรงเจ้ยตรงนั้นเจ้ยโทษนะเจ้ยโทษโทษ
จ้า
เอาไว้ตรงนั้นเจ้ย
เอามา
วิเคราะห์มา
มาพี่หมอนเรียกเสือมา
ไม่น่าเชื่อเลยว่า
เสือเหรอ
เสกข้าวได้
เสือกล้วยทอดไม่มี
หนึ่งสอง
ที่ขี่ไปจนนี่เลี้ยวไปตั้ง ยังเยอะมันไม่มี ก็เลยนึกจะมีอะไรเนาะก็เลย
ภาพสุด
ผัดไทยให้เขาเอากระทะหนึ่งเลย
อ๋อครับผม
มา
เมื่อกี้นะฮะที่เรา
ผัดไทยใส่สะเดา
ไปซื้อ
ไปซื้อมาจากร้านไหนเนาะ
แต่สุดท้ายได้ผัดไทยมาแทน
ร้านตรงนี้ตรงสามแยกนะมา
กินข้าวย่างไหมปุ๊บไปตั้งกล้องอุ่นย่างไหม
พ่อ
เขาให้ถอดหมวกแล้วทำไมกินข้าว
ย้อนแสง
เอาปืน
นะคะ FC นะคะ
โอ้ พ่อไม่ค่อยพูดนะตอนนี้ไม่รู้เป็นไร พ่อน่าจะโกรธผมเรื่องอะไร
หนึ่งสอง อ่ะนี่นะทุกคนผัดไทย
เขาทำยังไง
ไม่ได้สั่งเป็นห่อสั่งเป็นกระทะเลยเหรอ
นี่ลงนี้เหรอ
บอกเขาว่าเอาหนึ่งกระทะ
เอาหนึ่งกระทะ
ยายเด้อยายเด้อ
บอกว่าเอาเยอะๆอ่ะเป็น10 กว่าคนอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเขาผัดให้สดๆเลยเหรอ
นี่นะทุกคน
พอเขานั่นปุ๊บเราบอกว่าเออเอาอีกกระทะหนึ่งได้ไหมเขาบอกอันนี้มันเยอะแล้วนะ
ครับ
ไม่ได้กิน
เดี๋ยวไปเสือจะไปตักก่อนนะท่าน
ภาพยนตร์ก็มีนะ
ภาพยนตร์ไหน
หนังวัว
นี่ไงภาพยนตร์อ่ะ จะเอาแบบไหน
ไหนภาพ
จะเอา ฮะ
ไหนอะภาพยนตร์
นี่ไงภาพยนตร์เนี่ย
เอาภาพยนตร์ผมเหรอ
กินไม่ได้เลยลุงจิม
ยาย มากินข้าว
มาพี่หมอน
โอ้โหมันดีดกลับเลยอ่ะ
ทำไม
นั่นแหละของใหม่ไม่ใช่ของเก่าถ้าของเก่ามันยุ่ยไปแล้วภาพยนตร์อ่ะ
เอาคืนได้ไหมเนี่ยยาย เมาโอ้โหแบบไปถึงอันนั้นเลยอ่ะ ถึงเส้นประสาทเลยอ่ะ
FC นะคะ
หอยว่าแล้ว
หูบ่ คอยหยำหนังอ่ะจนคอยได้หาย มันอักเสบข้างในน่ะแขว
เออแต่ปลอมๆจะกินหนังวัว
ไม่ได้กินกัดมอง ก็ถึงว่ามองอยู่ว่าภาพยนตร์ก็มี
เสือพา
น้ำมันเบิดบ่ครับ
แต่ไม่มีตะเกียบ
ทุกคนกินแซ่บนะคะ FC
ไม่มีตะเกียบมากิน
แซ่บ
มายายมา
เนี่ยเสือกล่องอะ
ตักแล้วแต่กำลังหาอุปกรณ์
นี่
ไหน
เต็มหมดเลยเนี่ย
ตะเกียบก็มีช้อนส้อมก็มีช้อนพลาสติกก็มี
เอาตะเกียบ
ขอบคุณพี่ระวังมากๆนะ
อร่อยนะ
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
กินจนหมดเลย
ขอให้อุดมสมบูรณ์
โอ้ยอุดมสมบูรณ์อ๋อได้แต่อย่าให้อ้วนท้วนอะไรประมาณนั้น
อุดมสมบูรณ์พูนสุขบ่
อุดมสมบูรณ์
ยายฮันนี่จะว่าน้ำมูแน่
ตอนแรกกินเขาหาว่า
ไอ้หมิวไปไหน
ว่าแม่แล้วมาฝากยันมาทันลูกจี
โอ้
มาตอนนี้
ข้าวหรือกินผัดไทย
เรากินหยังเราก็แซ่บเพราะว่าเราเจอเนื้อคู่แล้ว ไม่รู้ว่าอยู่ต่างประเทศหรืออยู่
หมิวมีลูกโดดไหมหมิว ลูกโดดมีไหม
อยู่ประเทศไหนพี่นี่
คือโดด
ออสเตรเลียป่ะหรือว่า
เหลือป่ะนั่น
เหลือ
เหลือตอนมันป่ะ
คอยเห็นสองตอนข่อยก็เลยเอา
เอ้ย
ตอนนี้หาถั่ว
เขาอยากกินอันนี้
เดี๋ยวไปหนอ
สมบัติเจียน
ยายอันนี้เจ้าจะกินบัดนี้ป่าข่อยเด้อสมก็เสียนเด้อ ยายอันนี้
เฮ้ยยายอันนี้อีหยังก็อยากเนาะยายอันนี้
ยายอันนี้
มันมาพริกเขาเดี๋ยวฉัน
โอ้
โดดเขาเดี๋ยว
นี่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 ของดีเลย
มาให้ทั้งถุงเลยเป็นไงล่ะ
แน่
นี่ละของแซ่บนี่สมผัก
นี่ของแท้เลยนี่ทุกท่าน
พากินแซ่บเด้อพี่น้อง
กินกับอันนี้ โอ้ยขอยยำอันนึงกับมะหมด ไปละขอบคุณหลายๆพอแล้วค่ะ
พอแล้วนะ เดี๋ยวไปทำพร้อมกันงั้นน่ะ
จ้าค่อยไปลงมือรอถาเด้อ
ให้มันให้ตากแดดให้เชื้อละลายก่อน
อ้าว
กับอื้อหือเหรอ
เจ้าที่
มาเด้อ FC เด้อ
บางทีไอ้น้องหมิวมันอยากก็เลยเอามาลองดู มาแล้วก็มันกินบ่ได้
อะไรไก่เหรอ ไปหยิบของเขามาฮะ มันเยอะอีกป่ะ อันหนึ่งก็มา
ที่เหลือก็
แซ่บ
กินปลาเชิญมากินอยู่หรอกเนาะอะไรก็ว่าแซ่บ
โอ้ยแซ่บแซ่บเด้อผู้ใดหุงข้าวก็แซ่บแท้
ผมไม่ข่อยแล้วกัน
คนที่สวยงามมาก
จะหลวงให้กินของข่อย
แล้วต้มปลาก็ต้มแซ่บเลยเนี่ย
เจ้ยเกือบหน่อย
จะหลวงเขากิน
ข่อยบ่ได้ต้มได้ข่อยแกง
ขอแทรกเจ้ยหน่อย
นั่นผักต้อง
ข่อยแกงเอาข่อยบ่ได้ต้ม
ผักต้องผู้ใดแกง
ฟักทองอัน ผู้เฮ็ดข่อยแกง
โชคดี
เดี๋ยวหนูว่าจะผัดฟักทองอีกวันนั้นแกงฟักทองเดี๋ยวจะผัดฟักทอง
ขอกินเนี่ย
3 2เริ่ม
ว่าแต่ว่ามันก็ อ๋อหมายถึง
ได้เวลาเสือกินแซ่บอีกแล้วทุกคน
นี่นะคะฟักทอง
FC จะตกใจนะ ช่วงนี้ ช่องเรากำลังดัง
เอาดูเสือหน่อย
ช่วงนี้เรากำลังดังเราต้องกินแบบว่ารักษาภาพพจน์นิดนึงเนาะนะครับ
มันก็ไม่เห็นแล้ว
มาดูลุงจิมมี่สแต็กดับตับนะครับ สแต็กแดกตับนะลุงจิมมี่นะ แล้วมันพูดได้ไหม
ได้
ได้หมดเลยเห็นไหม
ว่าย่ายเดี๋ยวนี้นะ
ไม่อย่างน้องบานนี่น้ำย่างน้ำข่อยบานนี่
มาว่างสนุกกันไหม
เห็นเขากินต้นแค่ก็จะกินน้ำข่อย
เออ
ไม่มีสรุปแล้วไม่มีใครแคร์คุณใช่ไหม
ว่างไม่ถูไว้
เอาแล้วเอาแล้ว
ถือให้ จักแนวใดไม่หิน ไม่ถูพื้นไปว่างไม่หินอ่อนเอาไม่ถูพื้นถูพื้นไปถูโต๊ะกับให้
อืม
ก็บ่ฮู้ว่าทั้งมันมีอหย่างแน่
อืม
ที่หลังเฮาก็เอาผ้าไปเซ็ตอีกเฮาบ่ได้ทาย
อาจารย์มา
ตาก็บ่มื่น
เออ
อืม
มากิน
ตามสบาย
ก็จะดูไหมใบประกาศ
อาจารย์
ไปอบรมมาน่ะ
เออ
อบรม
เยอะเลย
แม่บ้านน่ะ
อืม
ว่าใช้ผ้าสีอะไรถูห้องน้ำ
เออ
ใช้อะไรถูโต๊ะ
พันนั่นแหละ
เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดู
มากินอาจารย์เยอะมากเลย
นะลุงจิมทำเป็นไม่รู้เรื่องนะเจ้า
อาจารย์ครับเขาถ่ายทอดสดอยู่นะครับหนึ่งคู่ครับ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 
ไม่ใช่ถ่ายทอดสดแล้วลุงโกหกเขา บาปโกหกอาจารย์
อีกประมาณ30 นาทีได้ดูครับ
โอ้ดูคนกินข้าวเนี่ย
กินด้วยกันนะคะ
เอาคนกินข้าวเลย
มีทั้งผัดไทยมีทั้งข้าว
นะ
ไทย
เราถูพื้น
อืม
เอาไม้ถูพื้นข้างล่างแล้วมาถูบนโต๊ะ รู้อยู่ว่ามันไม่ถูกต้อง แต่ว่าตอนเก็บอีกทีนึงเราเอาผ้าเนี่ยมาถูโต๊ะ
ให้วางเฉๆให้วาง
ผ้าสะอาดเออ
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องมีผ้าสองผืน ผืนแรกถูไปก่อนแบบไม่สะอาด และอีกทีหนึ่งผืนแห้งถูโต๊ะ
มันมีอยู่แล้วแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู
ถ่ายให้ดูจังหวะเล่นกัน
โอ้โห
เสือกิน
แล้วใครบ่นนะพี่นี่บ่น
FC
FC ผู้ที่อยู่ครบวงจรไอ้ เพอร์เฟกกันแล้ว
อร่อย
มันบ่จักพัดหน้าเนาะ
อืม
ขอ50,000 วิวเด้อ
แต่พ่อแต่แม่ดิเพียงหน้าก็เบจะว่ามีผ้าสีสัง
อืม
ขอท่าน
กินแซ่บนะกินแบบนุ่มมาก
ถู
โชว์เลย
เอาหมดแล้วบ่
หมดแล้ว
เอาเสื้อ
ก็ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เติมได้บ่
เติมได้ เติมอีกเติมอีกอืม
เติมได้จริงบ่
หมดแล้วเหรอของเจ้าอะ
เพิ่มได้เพิ่มได้
เติมได้ใช่ไหม
จริง
หมดแล้วจังอะย่าเช มาเร็วมาเร็ว
กินกินกินเติมเติมเติม
เสือหิว
เสือหิวเสือ
เสือหิวไม่ใช่เสือโหยนะ
เสือหิว
เออไปตั้งช่องใหม่ให้เสือหิว
เสือหิวจัด
มาเด้อ
เออคอยสิตั้งเลยเด้อเสือหิวจัด
อยู่นี่มีแต่ของเป็นเส้นเด้
ของเป็นเส้นเส้น
ของอยู่ร้านเสียเส้นนี่ต้องกินแบบเป็นเส้นเส้น
เติมอีกแล้วนะคะ เสือกินแซ่บ
เส้น
มีแต่เด็กเส้น
เด็กเส้น
เสือกินแซ่บนะคะ อันนี้เขาทำแซ่บด้วย
อร่อยอร่อยไม่ต้องปรุงเลยเนี่ย
ใช่
จะได้ไม่อิ่มเร็วจังอะ
อืม
พอไหม
ตลอดทุกชั้นอ่ะ
เอาหน่อยเดี๋ยวก็ได้มั้ง
เอาหมูแดงไป
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
มันเยอะนะ
มันไม่เยอะ
แค่นี้พี่ก็จะอึดอัด
จางมากินข้าวจาง
ครับกินแล้ว
นะคะ
ตามมาลองกินรวมกับพวกหนูมา
เย็นเดี๋ยวเย็นสักหน่อยผมจะไปหาซื้ออาหารมาให้กินตอนเย็น
คือบอลปุ๊
ถ้ากินกับพวกผมแล้วจะติดใจ
ครับ
มาดูเสือ
ตามสบายกินแซ่บๆเลย
เสือหิวนะคะ FC เสือหิวป้าดนี่นะคะ
ก็ไม่รู้อิ่มอะไรมันก็อิ่ม
โอ้เสือเสือเสือน่าซื้อให้กินเนาะเสือ
พริกมีน้ำตาลมีอร่อยไหม
พอดีแล้ว
โอ้กินไม่ให้เหลือเลยนะคะ
เอาอันนี้มาทิ้งในนี้นี่
เราได้นอนหลับก็สบายแล้ว
นี่นะคะ
ไม่มีปัญหาเนาะ
อยากมีคนแคร์ต้อง
อยากอ้ำกับเสือเนาะไปเด็กไปอ้ำด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
คาน้ำ
นี่ก็หลายคนนะคะกินข้าวด้วยกัน
ใช่ฉันอยากมีค่า
เป็นคนมี
ค่ะขอบคุณ
ฉันอยากให้คุณแคร์
พี่ลอมด้วยนะคะที่ซื้อนะคะ ผัดไทยมาเลี้ยง
นี่งั้นน่ะ
เต็มถาดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ